จันทิมา Travel Channel นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก Siem Reap Temple Villa Hotel นะคะ ก็เรากำลังจะไปกันที่ปอยเปตนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวโอ้โห อันนี้ก็คือ แน่น แน่น
นั่นเลย
ปลาไข่ขมแมวท้องหน่อยนะ
เปิดไปทางเย็นๆ AC เย็น
อ๋อ อันนี้ก็คือไม่ใช่คนเดิมใช่ไหมเนี่ย
อ่าไม่ใช่ของเดิม
ๆก็จ้างรถให้แหละ
ก็สรุป1,500เท่าเดิมใช่ไหมคะ
มันคงให้คนอื่นมาแทน
มันคงไปแล้วเงี้ยรอเราไม่ไหว
อึ๊บ ฝากหน่อยนึง นะคะ
จริงๆไม่ไกลหรอก
กำลังจะไปป้อยเปตค่ะ
เปเปิล
ป้อยเปต
โรงแรม
มีงบกันคนละเท่าไหร่คะที่จะเข้าคาสิโนป้อยเปต
โอ้ไม่ได้เข้าครับไม่ได้เข้าครับ
เกลียดเลยคาสิโน
ผมอาจจะ
เปิดแอร์เปิดแรงๆเลยป๋าเปิดสุดๆไปเลยไม่ต้องไป
ร้อนร้อน
มันไม่เปลืองหรอกน้ำมันอ่ะ
มา
เปิดแล้วก็เปิดไอ้อุณหภูมิมาทางเขียวเนี่ยเอามาทางสีฟ้าเนี่ย เอออย่างเงี้ยนั่นแหละมาทางฟ้า อย่าไปกด AC เขานะ
ใช่ปะหมดไม่ได้มันแข็งโป้เลยนะ เปิดมากน้ำแข็ง
ไม่การที่เปิดแอร์ถูกต้องคือเปิดลมมันแรงที่สุดนะป๋า
ใช่ไม่ใช่ไปเปิดไอ้เร่งแล้วมันจะแข็งน้ำแข็งมันจะยิ่งร้อน มันเป็นน้ำ
พิงพาราไดซ์
เร่งขึ้นอีกเบอร์ ไม่ถึงข้างหลัง
แล้วอันนี้ถ้าเกิดสมมติเรามาเที่ยวนี่เราเช่ารถเที่ยวได้ไหมเนี่ยเราเช่ารถของเขาเอง
ได้ ก็ได้ครับคิดเป็นวันเลย
ได้ใช่ไหม
ใช่
เช่าอย่างคุ้มกว่านะ
วันหนึ่ง
เข้าเช่ารถยนต์คุ้มกว่ารถตุ๊กๆนะ
วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เราลืมคิดเนาะ
เรารวม
800 800
รวมโชเฟอร์เหรอ
อ่า
ทำเองเปล่า
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องกฎหมายที่บอกว่ามันต้องมีไกด์มาประกบด้วยหรือเปล่าที่มากับรถยนต์ เขาต้องมีไกด์มาคุม อาจจะนะ
ที่จริงภาษาเขมรไม่ยากนะเรามาอยู่กันจริง ๆ กับชาวบ้านนี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่เราพูดได้หลายคำนะ
ใช่ใช่
เพราะมันคล้าย ๆ กันเลยอ่ะ
ใช่มัน30%แต่พม่านี่เยอะนะพม่านี่
ใช่โอ้ยพม่านี่
10ประมาณ10คำที่เอ้ย10%ที่ตรงกัน อันนี้คือภาษาจะ
ดีดิ โอบาเก็ต
แต่ไม่รู้วิ่งมาทำไมทางนี้ก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่า ให้เราไปต่อรถบัสอีกทีนะ
อ้าว จ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ1,500
ใช่ดิ
บอกเอาไม่บอกลุงก็ให้มารถบัส 1,500 ผมก็เลยรีบมารับคุณเนี่ยผมว่าราคาดีก็เลยมารับคุณ
ตาย
ไปเลยจบเลย
สื่อสารรู้เรื่อง
ไม่ได้ลองถามทุเรียนดูซิว่าทุเรียนที่นี่กิโลเท่าไหร่เพราะว่าเขาซื้อมาจากเมืองไทยเมืองไทยก็700-80แล้วนะหมอน
เขาบอกว่า12,000
12,000
12,000ของเขาก็ประมาณ3เหรียญนะ4 3 12 4เหรียญแพงอยู่นะ
120 บาท
120 บาทโดยประมาณก็120 บาทไม่ถึง120 บาทนี่ประมาณ100
บ้านเรา80เนาะ
เรา80อยู่ตอนนี้
แต่ผมไปถามเจ้าของสวนเจ้าของที่เขานำเข้ามาแล้วเขาซื้อที่บ้านเราประมาณ55
ใช่ใช่เวลาเขาซื้อเป็น volume แล้วเพื่อซื้อส่งออกมันก็ถูก
ก็ไปซื้อที่อะไรเมืองเพชรอะไรไพลิน
เขามาซื้ออย่างเงี้ยมันยังมีหลายทอดไงพอค่าคนกลางมาส่งอีกมาส่งให้ทอด
ไม่ของเขาไม่ได้ทำระบบหกล้ออะไรแบบเรานะเขาทำเป็นระบบปิกอัพ
โอ้มีโรงหนังด้วยนะเนี่ย
มี
ไอ้เรื่องอะไรเรื่องวัด
ติดกระจกให้ผมหน่อยติดแค่ต่ำๆตรงกลางอะตรงกลางติดหัวลงนะติดหัวลง
อ๋อแกเอาหัวขึ้นให้แล้วนั่นนะ
หัวลงนี่ติดตรงกระจกข้างบนเลยตรงใต้คนมองรถอ่ะ
นี่เชน
บังครับ
ข้างบนข้างบนใต้คนมอง
จะสูงไหมวะ
โอเคติดไม่แน่นเลยนะ
ต้องหนีบ
หนีบหนีบหนีบขึ้นหนีบขึ้นหนีบแม่จับดันข้างบนน่ะเห็นไหมข้างบนสุดน่ะบนสุดหนีบขึ้นโอเค
เดี๋ยวขึ้นเลยก่อนขึ้นข้างบนจึ๊บ
เฮียมันต่ำไปมันเห็นหน้ารถไงอยากให้อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงกระจกคนขับอ่ะเฮียเนี่ยสูงถึงกระจกคนขับเลย
สวยแล้วนั่น
ไม่สวยมันติดหน้ากระจก
มันไม่มีนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันติดเนี่ยมันติดคอนโซลมันติดคอนโซล
อ๋อติดคอนโซล
อุ้ยไกลไป
นั่นแหละได้อย่างนั้นแหละโอเคโอเคผลักขึ้นไป
นี่แบงค์ไทยพาณิชย์
ขอบคุณมากมากเอาวางตรงๆวางตรงๆแล้วปรับ record ให้ผมยัง
record
ยังไม่ record เลยเนี่ยปรับปุ่มข้างหน้าก่อนนะครับปุ่มข้างหน้าปุ่มใหญ่ทีเดียวเบาๆทีเดียวเบาๆโอเคกดข้างล่าง
อย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมา Travel Channel ค่ะ
ฝา